MissionToTheMoonPodcast brought to you by.
เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ห้าจี เพื่อนที่มั่นใจได้ทุกเรื่อง เอส เอ็ม อี ง่าย มั่นใจ ครบทุกมิติ ได้ทุกเรื่องอย่างแท้จริง ผ่านอาวุธดิจิทัล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster นะครับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ
ครับ
ก็เนื้อหา อี พี นี้สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ไฟว์ จี นะครับ
ครับ
โอเค ก็วันนี้ครับพี่แท็บชวนคุยเรื่องอคติในใจนะครับ
อืม
อืม วิธีลด วิธีลดอคติในใจเพื่อให้เราเป็นมืออาชีพกว่าเดิม อืม
ใช่ อคติพวกนี้ก็เป็นเรื่องของการ
ก็
bias ต่างๆนานาพวกนี้นะครับอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ อืม
เอาเลยครับอ้ำ
เขาบอก เขาบอกว่า เอ่อ วิธี ไออคติเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีการ interactive ซึ่งกันและกัน หรือว่าการพูด พูดคุยกันอะไรครับ ยิ่ง ยิ่งในที่ทำงานที่มันค่อนข้างจะมีการแข่งขันสูงอะไรครับพี่แท็บ ก็จะมีการต่อปากต่อคำเกิดขึ้น การฟาดฟันของไอเดียกันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งมันก็บางคนจบในที่ประชุม แต่กับบางคนก็จะไม่จบในแค่นั้น ซึ่งอาจจะเอาไปติดใจว่า เอ๊ะ เขาไม่ชอบเราหรือเปล่า หรือว่าเราแบบไม่ชอบเขาที่เขาทำตัวอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
มันอาจจะมีปัญหาเพราะว่าอาจจะไม่ได้ feedback ซึ่งกันและกันก็เป็นได้ แบบวัฒนธรรมองค์กรอาจจะไม่ได้แข็งแรงให้เขา
อืม
feedback ซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ปัญหาทุกปัญหาสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของตัวเองเป็นหลักละกันนะครับ สามวิธีลดอคติในใจตัวเองเพื่อให้เราเป็นมืออาชีพมากขึ้น
อืม
อืม ข้อแรกครับพี่แท็บ ประเมินสภาพจิตใจตัวเองวันต่อวัน
ครับ อืม
คือผมเชื่อว่ายิ่งคนทำงานในยุคนี้ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเยอะมาก แบบมีการเรื่องนู้นเรื่องนี้มันใส่เข้ามาในหัวเยอะ
ใช่
มันเครียด
เออ ไม่ได้มีแต่เรื่องงานนะ เรื่องสถานการณ์ต่างๆ ก็เข้ามานะฮะ
อืม
แล้วก็มันก็น่ะทำให้เครียดที่อ้ำว่า มันมีขึ้นมีลงอ่ะนะ มันมี มันไม่ได้
ใช่ใช่
มันไม่ได้อารมณ์มันนิ่งๆทั้งวันทุกวันนะครับ
อืม ครับ พอมันเครียดแล้วก็แบบ มันมนุษย์เราก็ sensitive อะครับ <chuckles> depend on ความรู้สึกเป็นหลักอะไรครับ แล้วก็จะจดจำสถานการณ์ต่างๆได้อย่างดี
อืม
แต่ว่าสถานการณ์ที่คนจะจดจำได้มากที่สุดคืออะไรที่มันแย่ๆครับ คือเรื่องหนึ่งวันเต็มๆเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย คนจะจำเรื่องที่มันแย่เป็นหลัก
อืม
อืมๆ
ครับ
ก็ด้วยเหตุนี้เนี่ย เราควรจะทบทวนตัวเองแบบวันต่อวันครับ ให้ ให้แบบอาการเครียดหรือว่าเรื่องแย่ๆเนี่ย มันจบไปเป็นเรื่องของวันนั้น แล้วพยายามตั้งตั้งสติให้ตัวเองอะ
จริงครับ
ตื่นมาอีกวันนึง แล้วก็พยายามแก้ไขหรือว่าพยายามทำอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ ถ้าเกิดสิบเรื่องของวันเนี้ยของคุณอะมีเรื่องแย่หนึ่งเรื่อง แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วมันยังตามติดมาอีกเรื่อยๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์พวกนี้อาจจะเยอะเกินไปสำหรับการแบบไปแคร์มันก็ได้นะพี่ครับ
อืม จริง
อืม ครับ ก็ reflect ตัวเองบ่อยๆครับ
ครับ
เขียนก็ได้ ระบายก็ได้ แต่ว่าจบในวันครับ
อืม
อืม
ใช่ แล้วก็วันก็ถือคติว่าตอนจบวันก็ เรื่องของวันนี้จบลงละเราทำดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ให้ให้คนให้เราตัวเราพรุ่งนี้เริ่มจัดการจะได้ปล่อยวางได้นะครับแล้วก็จะได้
อืม
พักผ่อนบ้างนะมันจะได้ไม่มีความเครียดต่อเนื่องเกินไปนะครับ
ครับ โอเค
ข้อที่สองคือกรองความคิดเชิงบวกกับเชิงลบออกจากกันให้ได้นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะของอาจเกี่ยวข้องกับ feedback นะ feedback เนี่ยจริงๆเป็นของที่ดีมากมีคุณค่ามากสำหรับการพัฒนาตัวเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุก feedback จะดีเสมอไปนะบางคนติเพื่อก่อแต่บางคนติแบบ พูดเอามันก็มีเยอะต้องต้องแบ่งความสามารถในการแบ่งเรื่องนี้ให้ได้เนี่ยจะทำให้เราไม่ paranoid บางอย่างมันเป็น noise จริงๆในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแบ่งให้ออกว่าคำไหนเป็น feedback ในเชิงบวกเชิงบวกไม่ได้แบบว่าชมนะเชิงบวกคืออาจจะอาจจะว่าเราก็ได้แต่ว่าเป็น feedback ที่ทำรับมาแล้วเนี่ยเรานำไปปรับปรุงแก้ไขต่อได้นะครับ
ครับ
แต่ feedback เชิงลบเนี่ยมันจะเป็นของที่ทำให้เราแบบ นอยอ่ะแบบ paranoid ไปหลายวันแล้วก็ไม่เอาไปทำอะไรต่อก็ไม่ได้นะครับนอกจากว่ามันไปสร้างบาดแผลในใจนะครับไอ้ไอ้ประเภทนี้เนี่ยไม่อยากให้เก็บมาใส่ใจเพราะว่ามันจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกความคิดของเรานะครับจนทำให้เรารู้สึกแย่ๆเมื่อย้อนหลังกลับไปคิดถึงคำพูดพวกนั้นนะครับ
อืม ครับ อ่ะ ข้อที่สามครับพี่แท็บ ก็ ทำทุกอย่างแล้วแหละ แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าคุณไม่จำเป็นต้องได้ใจทุกคนเสมอไปนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการใช้ใจแลกใจหรือว่าการปรับตัวเองแล้ว ก็เราทำเพื่อให้เราดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนรีมายไว้ก็คือทำเพื่อคนที่เขาอะเห็นว่าเราเห็นว่าเราสำคัญและเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลง แต่กับคนบางคนนะครับที่ที่ไม่ว่าเราจะแก้ไขอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ยัง ตอบสนองของเราแบบที่มันแย่ๆอยู่ดี ยังสร้างอคติให้เราอยู่ดีเนี่ย คนพวกนั้นน่ะคุณอาจจะไม่ต้องไปคิดหรือว่าใส่ใจเขามากก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราจบถ้าเราจบด้วยตัวเองเนี่ยเราก็มืออาชีพพอ แต่ว่าถ้าเขาไม่จบเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาไม่เล่นตามเกมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีแต่ว่าใจเขาจะรุ่มร้อน แต่ว่าเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่สามารถเอาชนะทุกปัญหาได้ เพราะว่าเราอยู่กับสตินะครับ แล้วก็สามารถ จัดการได้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องได้ใจทุกคน เข้าใจตัวเองมากก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่าเก็บพฤติกรรมของคนเหล่านี้มาใส่ใจเลยครับ
อืม
เพราะว่ามันก็จะไม่มีประโยชน์กับคุณ คุณจะไม่ได้พัฒนาอะไรต่อในชีวิตนะครับ
ครับ พวกนี้ก็จะทำให้เรา ลด bias ในชีวิตได้นะครับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับก็หวังว่า
ใช่ครับ
อีพี นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ห้าจี นะครับเพื่อนที่มั่นใจได้ทุกเรื่อง เอส เอ็ม อี นะครับ
ครับ
ง่ายมั่นใจครบทุกมิติได้ทุกเรื่องอย่างแท้จริงผ่านอาวุธดิจิทัลนะครับขอบคุณอ้ำด้วยนะครับแล้วเราพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี ต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
MissionToTheMoonPodcast Presented by
เอ ไอ เอส เอส เอ็ม อี ห้าจี